จากเมืองปากเซ เฮาก็มุ่งหน้าไปสู่เมืองปากซองต่อไป เมืองปากซองนี่ก็อยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของแขวงจำปาสัก ห่างจากปากเซไป 50 กิโลเมตร ถนนหนทางทางนี้ก็เริ่มสูงขึ้นเนินขึ้นไปเรื่อยๆ แล้ว เพิ่นว่าเส้นทางปราบเซียน คือจั่งไปเรื่อยๆ แต่ที่จริงขึ้นมอขึ้นเนินสูงขึ้นสูงขึ้น เพราะว่าเมืองปากซองนี่อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล 1,400 เมตรพุ้นเด้ ขึ้นไปถึงตรงนั้นก็สิหูอื้อ แต่ระยะคู่มื้อนี่หนทางเพิ่นก็ดีแล้วละ เป็นสี่เลนตลอด เนื่องจากว่าเมืองปากซองเพิ่นอยู่พื้นที่สูง ฉะนั้นอากาศก็สิเย็นตลอดปี หนาวพุ้นน่ะทั้งเทื่อ บริเวณนี้เขาก็เรียกว่าเป็นเขตที่ราบสูง เป็นภูเขาหลาย เมืองปากซองก็อยู่บนภูเขาเทวดา เพิ่นว่าจั่งซั้น อันนี้ก็เริ่มเข้าปากซองก็ปรากฏว่าหมอกเริ่มหนาขึ้น 5 เมตร 10 เมตร แทบสิมองกันบ่เห็นเลยเด้ โอ้ย จะเป็นตาออนซอนหมอก ขับรถขับลาบอกว่าต้องระวังเด้อโซเฟอร์ว่าซั่น แบ้แหน่ งัวแหน่ เด็กน้อยมอเตอร์ไซค์แหน่เต็มถนน อีนางไก่มันบอกว่าสิ่งที่ไว้ใจบ่ได้ก็คือหนึ่งแม่ค้า สองฟ้าปากซอง เพิ่นว่า เมืองปากซองนี่ฟ้ามันแล้วแต่มัน ลางเทื่อก็ฝน ลางเทื่อก็หมอก ลางเทื่อก็แจ้งเป็นตะเว็น แล้วแต่มันสิไปสิมาเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา เพิ่นว่า ฉะนั้นฟ้าเมืองปากซองนี่ไว้ใจบ่ได้ว่าซั่น <laughs> บ้านเฮาบ่ค่อยเห็นหมอก มาเห็นแล้วโอ้ย ออนซอน เย็นมีแฮง บ่ย้านจักเม็ด ตอนนี้ก็เวลา 9 โมง 10 โมงแล้วเด้นี่ สวยล่ะ เมืองปากซองนี่เพิ่นก็ว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวอีกเมืองหนึ่งของลาวใต้เด้ มีน้ำตกหลาย บ่ว่าตาดเยือง ตาดฟาน ตาดเลาะ ฉะนั้นเช้านี้เฮาก็สิมุ่งทิศทางไปเบิ่งน้ำตกซะก่อนแหล้ว เพิ่นว่าตาดคูว่าซั่น ไปซะก่อน อยู่เลยปากซองขึ้นไป บัดนี้พวกเฮาเพิ่นมายามฝนเนาะ เมื่อคืนฝนก็ตกแฮง เต็มถนนหนทางเละเทะ ท่วมหลุมท่วมบ่อ ไปก็บ่ได้ ในที่สุดไปใกล้สิฮอดตาดคูเหลือ 2 กิโลเมตร รถคันนั้นมาบอกว่าไปบ่ได้เด้อ คันหนึ่งติดหล่มอยู่ทางลุ่ม ขึ้น พาขึ้นมอบ่ได้ ให้หลบว่าซั่น เลยในที่สุดต้องหันหัวรถหลบ มาเบิ่งบ้านเซาชนเผ่าต่างๆ นำฮิมทางเอาว่าซั่น สรุปแล้วก็ผิดหวังจากตาดคู ฉะนั้นจึงได้นำหารูปต่างๆ เอามาเบิ่งให้เบิ่งว่าตาดคูมันเป็นจั่งใด ก็เอาข้อมูลมาเสริมให้เบิ่งเพิ่มเติม จั่งใดจั่งใดก็ต้องได้เห็นตาดคู ผู้เว้านี่ก็เลยซอกหาค้นหาเรื่องราวเกี่ยวกับตาดคูจากยูทูบมา ก็เลยได้มาให้เบิ่งนี่แหละ เพราะบ่ให้ผิดหวัง ตาดคูนี่ก็คือตาดน้ำที่มันไหลมาเป็นสองเส้นทางน้ำมาตกในแม่น้ำก็เป็นสองเส้นทาง เพิ่นจึงเอิ้นว่าตาดคู มันเป็นของคู่กัน สังเกตจากรูปเห็นว่าบริเวณตาดคูนี่เพิ่นได้พัฒนาได้มาเฮ็ดฮ้านดื่มกิน เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจอยู่บริเวณใกล้ๆกับน้ำที่ตกลงมา โอ้ย เสียดายเด้บ่ได้ไปฮอด ผิดหวังจากตาดคูแล้ว ไกด์เพิ่นก็เลยว่าเฮาไปกินกาแฟกันเนาะ ไปดื่มกาแฟฮ้อนๆกัน ก็เลยหันหัวรถกลับมากินกาแฟ ชมสวนกาแฟ มาเบิ่งดอกบักเขือบ้า หรือบ้านเฮาก็ว่าดอกบักเขือบ้า เพิ่นก็ว่าดอกลำโพง แม่นปลูกกันหลายๆอยู่แถวเมืองปากซอง ตกแต่งหน้าบ้านหน้าสวนเพิ่น ลงรถแล้วก็แล่นหลบฝนเข้าไปสู่ฮ้านกาแฟนี่แหละ เปียกหมอกยังเต็มอยู่เด้ รถนักท่องเที่ยวก็มีกันแน่อยู่บ่หลาย บริเวณกาแฟนี่แหละเป็นเป้าหมายของเฮา เว้าแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำห้องท่าแน่ ไปกินกาฟงกาแฟแน่ ถ่ายรูปแน่ ก็สุดแท้แต่ผู้ใดสิปรารถนา แต่ละคนก็มีความสุข ยิ้มแย้มแจ่มใส ได้ถ่ายรูป มาเที่ยวนี้มาถ่ายรูปคักๆเลยเพิ่นว่า อย่าทิ้งอะไรไว้นอกจากรอยเท้า อย่าเอาอะไรไปนอกจากรูปถ่าย ถ่ายที่เห็นอยู่นี่คือสวนกาแฟ ขึ้นไปถ่ายอยู่เทิงมุม เทิงเบิ่นเพิ่นเฮ็ดบริเวณถ่ายรูปให้ นักท่องเที่ยวก็ไปถ่ายไปเตะท่า โอ้ย ออนซอนสวนกาแฟ สวนกาแฟ เมืองปากซองมันเป็นเมืองอากาศดี ธรรมชาติดี ไปนำข้างทางแต่ละจุดนี่ก็สิมีแต่สวนกาแฟเต็มไปกับสวนทุเรียน อุดมสมบูรณ์แฮง คันแม่นเปรียบบ้านเฮาก็สิคล้ายๆตลาดกลางดง มีฮ้านขายของผลไม้ฮิมทางหลายๆ กาแฟ บักทุเรียนก็มี หน่อไม้ก็หลาย บักอะโวคาโดหรือหยังเพิ่นนั่นล่ะ มีเบิดทุกแนว อันสิ่งที่เว้ามานั่นก็แล้วแต่ผู้เพิ่น เพิ่นมักดอก ผู้ลางคนก็ให้ซื้อแหน่เด้อ เอาเงินมาบ่ได้จ่ายเพิ่นว่า ส่วนผู้เว้านี่บ่ได้อันปานใดดอก ม่วนแต่นำทางถ่ายรูปหลายกว่า วิวงามๆนี่แล่นใส่โลด อันนี้ก็อีนางไกด์ดอก พรเทพสถิต เอาขอถ่ายรูปนำแหน่เด้อดาเด้อ ว่าซั่น ก่อนสิขึ้นรถกลับก็ถ่ายรูปเตะท่ามุมนั่นมุมนี้ โอ้ย สดชื่นแจ่มใส เมืองในหมอก สรุปแล้วมื้อนี้หาความสุขอยู่บริเวณเมืองปากซองนี่ละ ข้างทางไปก็มีแต่ต้นดอกบัวตอง เพิ่นว่าฮอดยามออกดอกสีเหลืองเต็มต้น เฮาก็มากินข้าวเที่ยงข้าวเพลอยู่นี่ละ อยู่โรงแรมเทวดา ขึ้นภูขึ้นมาจักหน่อยอยู่ในเมืองปากซอง ที่จริงโรงแรมเทวดาเนี่ยแต่ก่อนหลายเทื่อละเคยมาก็มาพักอยู่นี่ เดี๋ยวนี้เป็นสีหม่นๆหมองๆเก่าๆ ไกด์เพิ่นว่าตั้งแต่โควิดเข้ามานี่ เขาปิดบ่มีคนเที่ยว ก็เลยซบเซา ยังไคอยู่เด้ เพิ่นตัดหญ้าให้ขึ้นมาได้ว่าซั่น <laughs> โอ้ย คือปานนั้นบ่เดี๋ยวนี้ว่าซั่น อันนี้ก็คือบรรยากาศโรงแรมเทวดาที่เฮามากินข้าวเที่ยง แซ่บอิ่มหนำสำราญตามประสานักท่องเที่ยว ไปไสก็ซ่างต้องถ่ายรูปไว้ก่อนเด้อ วันนี้ที่ปากช่อง โอ้ บ่แม่น มื้อนี้ที่เมืองปากซอง แขวงจำปาสักเด้อ ประเทศ สปป.ลาว จั่งใดจั่งใดก็ถ่ายรูปนำไกด์ไว้แหน่ นางพร เทพสถิต ผู้หญิง ส่วนผู้ชายก็คือพ่อใหญ่ภักดี เป็นไกด์ของเมืองไทยเฮาพุ้นละ บ้านเพิ่นอยู่แถวต่อเขตช่องเม็ก สบายดี
ไปเป็น
สไตล์อ้ายเจริญเด้อ